บอกเลยว่างานนี้มีเจ็บปวด อย่าสักแต่ว่าคิดแต่ว่าแค่ไปทายเนี่ยก็เป็นความผิดแล้ว อย่าไปสักแต่ว่าสิใช้อำนาจอย่าสักแต่ว่ามีอำนาจและสิเฮ็ดหยังก็ได้ เวรกรรมมันมีจริงตอนนี้เวรกรรมกำลังทำงาน ได้ไปที่ชอบได้ไปที่ชอบและก็ได้ไปที่ชอบแน่ๆมองได้ชอบมองได้ดีได้ไปแท้ครับงานนี้รับรองว่ากัดบ่ปล่อย นักรบด่านเถื่อน ที่ไผที่มัน ที่มึงกูไม่ว่าแต่ที่ข้ามึงอย่าโวย เอาสู้กัน ที่เนี่ยที่ผ่านมาเฮากับปล่อย มาพอสมควรแหละ ที่เหลือทีนี้มัน ข้อมูลเชิงประจักษ์แหละครับมันมีข้อเท็จจริงไม่มีคำวินิจฉัย ทุกอย่างจบสิ้นกระบวนความแล้ว เหลือแต่ที่การ ไปขอสำเนา เอกสารเกี่ยวกับเรื่องคำสั่งฟ้อง ของพนักงานสอบสวนของหัวหน้างานสอบสวนและก็สุดท้ายของผู้กำกับ คืบหน้าเสียมารายงานให้ทราบนะครับ